นี่ครับ บ้านใครมีปัญหานะครับ แมลงวันเยอะตอมนะครับน่ารำคาญนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาทำที่ไล่แมลงวันนะครับ จาก น้ำตาเทียนนะครับ หรือเศษเทียนที่เราจุดแล้วก็จะเหลือเป็นเศษเทียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี กาแฟนะครับ แล้วก็เป็นภาชนะเพื่อที่จะ เอาไปตั้งไฟให้น้ำตาเทียนละลายนะครับ ไปรับชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำที่ไล่แมลงวันนะครับ จาก ของเหลือใช้เราครับ ก็จะเป็นน้ำตาเทียนนะครับ ที่เราจุดแล้วก็ละลายออกมาครับ ก็เก็บไว้นะครับ กาแฟดำนะครับ แล้วก็ภาชนะนะครับ เพื่อที่จะใส่ น้ำตาเทียนเราเพื่อที่จะละลายอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ เราใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมเอาไปตั้งไฟนะครับ แล้วก็จะมีแก้วนะครับ แล้วก็ มีไส้เทียนนะครับ นี่ครับ พอ เทียนเราละลายนะครับ ก็ใส่ กาแฟลงไปนะครับ ก็ คนให้ละลายนะครับ ให้เป็น ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกับ เทียนเราเลยนะครับ นี่ครับ ถึงตรงนี้นะครับ ก็จะนานหน่อยนะครับ กว่าที่จะ กาแฟเรานะครับ จะละลายนะครับ เพราะว่าโดนแล้วเขาจะเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ คนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวกาแฟนะครับ ก็จะ ค่อยๆละลายไปเองนะครับ จากที่เป็นก้อนเนี่ยเขาก็จะหมดนะครับ ครับ ตอนนี้เทียนเราละลายหมดนะครับ ก็ทำการเทใส่ได้เลยนะครับ ก็จากนี้ไปก็รอให้ เทียนเราแห้งนะครับ ก็เอาไปจุดไล่แมลงวันได้แล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เป็นเทียนมาลักษณะนี้นะครับ ก็ต่อไปนี้นะครับ เราก็ทำการตัดนะครับ ก็จะตัด ตรงนี้ออกเลยนะครับ เพื่อที่เราจะจุดนะครับ นี่ครับก็ เป็นเทียนนะครับที่เราจะจุดนะครับ ก็ทำการจุดได้เลยครับ เมื่อเราจุดไปนะครับ แมลงวันได้กลิ่นของกาแฟนะครับ แมลงวันก็จะบินหนีไปนะครับ ไม่มากวน นี่ครับ ก็จุดไฟไว้ลักษณะนี้ครับ จากนั้นก็เอาไปวางไว้ที่ตรงมีแมลงวันนะครับ ก็ง่ายๆครับวิธีการนะครับ ก็ ไล่แมลงวันง่ายๆครับ ด้วยของที่เหลือใช้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ